เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
เปิดตัวยิ่งใหญ่เวอร์
เปิดตัวดีกันทุกคนเลยนะ
ยังติดใจ
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
เออ วันนี้มาร่วม
ค่ะ
วันนี้มาร่วมยินดีกับ มาริสันชา
เป็นไงบ้างเออ
กับเลดี้ปาง
ค่ะ
คอลเลกชันใหม่เป็นไงบ้าง
อุ้ยสวยมากสวยมากค่ะคือจริงๆเห็นตั้งแต่แรกแล้วก็เนี่ยแบบใส่ชุดนี้มากคือเห็นชุดนี้คือปิ๊งเลยแล้วก็แบบคือติดตาม Only Sunshine มานานมากแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยทุกชุดแล้วมันก็แบบ มันดูเป็นเรามากใช่ค่ะแล้วก็ยังมีเล็งอีกหลายชุดมากๆที่แบบอยากจะแบบ ได้สวมใส่
เพราะเราเป็น fashionista
ย่า
เอาเป็นภาพปาก อัปเดตเลยแล้วกัน
จ้ะ
ทำมาหากินอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็สิ่งอยู่ใน TikTok ค่ะถ้าเข้าไปใน TikTok ก็จะเห็นแกรนได้ตามแบบว่าตามใช่เป็นคอนเทนต์
ค่ะ
ตลกบ้างสวยบ้างปนกันไป
เฮ้ยเราคนสวย
หรอ
เราคนสวย
อ๋อหรอโอเค
แต่คลิปล่าสุดกับจันจิมาริโอคือสนุกได้อยากได้ยังไงเล่าหน่อยเขาเลือกใคร
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เพื่อนรัก
เออ
เป็นเพื่อนแท้ค่ะก็นั่นแหละค่ะก็คือ
สนิท
ใช่คืออย่างนี้คือไปเจอคือไปงานแฟชั่นโชว์ด้วยกันกับจันจีแล้วก็จันจีก็บอกตั้งแต่แรกเราว่าพี่โอจะมากันก็แบบตอนแรกจะกลับแล้วแต่ก็แบบ
ไปรอ
รอละกันแล้วก็รอไป3 ชั่วโมงกว่า รอไป3 ชั่วโมงกว่าแต่ก็คุ้มค่าค่ะ
โอ้โห
ใช่ก็นั่นแหละก็ไปดูในคลิปกันก็จะเพ้อเจ้ออะไรไปเรื่อยๆบอกว่าพี่โอบอกให้อยู่รออะไรใดๆไปเรื่อยไปเปื่อยใช่คือกัดกัดกับนางเฉยๆสนุกสนุก
คลิปแอลแฟนเพื่อนนี่คนดูเยอะนะ
คนดูเยอะนะ
ใช่คนชอบมาก
โอ้โห
ใช่เพราะว่ามีคนเม้นว่าเอาอีกเนี่ย
เอาอีก
เอาอีกเนี่ยเป็น20กว่าคอมเมนต์
เออ
ใช่รู้สึก
เราก็เลยยอม
เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะก็ได้ เออเอาอีกได้ได้
พี่โอเคไหม
โอเคไหม
พี่โอเค
ห
โอเค
รือว่าเราเป็นตัวแทนชาวเน็ตที่แบบอยากจะแซวพี่จันจิอยู่แล้วเนี่ยชาวเน็ตก็เขาก็อยากจะแซวก็เลยให้แบบพี่แกนไปแซวแทนหรือเปล่า
ไม่คืออันนี้เป็นความในใจส่วนตัว
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับชาวเน็ตเลยเป็น inner ส่วนตัวล้วนๆใช่
แต่ว่าจะตีปากมาบอกว่าให้หาเองนะเราก็บอกว่าแฟนที่บอกกับเราน่าจะเป็นแบบบุรุษพยาบาล แล้วก็ตี
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ไลฟ์ไหม
มีหลักฐานอยู่ที่กองบคอย
จริงว่า
จันจิพูด
อ่ะฝากบอกจันจิหน่อยเลยกล้องเออกล้องเยอะกว่าอ่ะบอกเลย
เราจะได้เห็นดีกัน
โอ้โห
เฮ้ยดูละครมากไปไหม ค่ะ
อ่ะเราไม่หาแฟนเป็นเรื่องเป็นราวมาเลยเราก็สวยปะนี่
คือเอาจริงๆก็อย่างนี้ก็ happy เหมือนกันหนูจะโสดมาจะ3 ปีเต็มแล้วใช่แบบที่ไม่ได้คุยกับใครแบบแทบไม่ได้คุยกับใครเลยอะค่ะที่แบบศึกษากันเพื่อที่จะพัฒนาเป็นแฟนอะไรเงี้ย
แต่หนุ่มไม่มาจีบบ้างเหรอเราสวยขนาดนี้เดินมาก็เฉิดฉายอะ
อุ้ยไม่มีอ่ะ
เอา
ไม่มีจริงๆไม่ได้แบบจ้อจี้หรือตอบดาราคือถ้ามีก็อยากอวดค่ะ
เออ
ถ้ามีคนมาจีบอวดแล้วแต่นี่ไม่มีจริงๆ
แล้วสเปคแกนเป็นยังไงคะ
ก็ลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่งอะไร
ลูกครึ่งเยอรมัน
โอ้
อายุประมาณสัก
เอ๊ะ 30กว่า
37 38
ชื่อมอมาปะ
ประมาณนั้น
โอ้ย
เอา
พูดชื่อไหม
เออ เจอเลย
บ้า พูดชื่อไม่ได้หรอกก็รู้ๆกันอยู่
อ่ะถ้ามีคนมาจีบเรายังไงคะ
ก็ต้องรับให้ได้อะค่ะ
รับหลัง
ในความแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่คือคนอาจจะคาดหวังว่าเราก็จะเป็นเหมือนแบบ
ความแบบนี้ ขายสวย
เออใช
ขายแบบสวย
่ อ๋อใช่แต่ว่าจริงๆเราก็เป็นคนแบบเนี้ย
เออ
โป๊ะสนุก
ไม่รู้จะ เออใช่
เป็นโก๊ะ
เดินมาก็ยังสะดุดเลย
ใช่ <laughs> มันก็เลยว่า
เป็นโก๊ะเป็นอะไร
คือมันจะต้อง มองเราในการที่เราสะดุดเมื่อกี้เป็นความน่ารัก
เออ เออ
ไม่ใช่เป็นความแบบ
โอ้เป็นอะไรเออ่
เออใช อะไรอย่างนั้นซึ่งยากไงคะคนที่จะมองว่าแบบว่าเดี๋ยวสะดุดไอ้นู่นโกะไอ้นี่แบบอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เขาว่า L แบบพี่ๆสาวหล่อนะ LGBTQ มาจีบเยอะจริงไหมคะ
จ้ะ ไว้
จริงปะ
จริงไหม
ไม่มี
เอ้า
ไม่มีเลย
แต่ว่าเป็นแบบสเปค
หุยมีหน่อยเถอะ
เอ้า
ใช่ไม่มีไม่มีเลยค่ะ
คือเปิดใจใช่ไหม
เปิดใจไม่ติด
เปิดใจเปิดใจเปิดใจ
ถ้ามีแบบว่าเอ้ย
หัวใจ
เท่ๆมา
เปิดใจแต่ไม่เปิดประตูออกจากบ้าน
เออนี่แหละ
ใช่ใช่
เกสบอกว่าไม่ออกจากบ้านเลยอ่ะ
ทุกวันนี้ออกมากขึ้นแล้วนะใช่แต่ก็เพราะว่า คือติดนอนแหละ
เออ
ใช่เราชอบการนอนเรารักการนอน
รักแท้แพ้เตียงเหรอ
โอเค
รักแท้แพ้เตียง
ใช่ใช่รักแท้อืมถูกต้อง
<laughs> ก็คือไม่ลุกเลย
ใช่มันเป็นความสุขของเราค่ะ
หรือว่าสเปคเราสูงหรือเปล่า
ก็ สเปคเหรอ
หมายถึงตัวสูงน่ะ
อืม
เออ
จริงๆสเปคถ้าเป็นบุรุษพยาบาลก็ดีค่ะ
ได้ไง
คุณหมอกายภาพอะไรอย่างเงี้ยเออคุณหมอกายภาพก็ดีเหมือนกันใช่เอาจริงเพราะว่าเดี๋ยวก็ป่วยนั่นป่วยนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่สุขภาพแข็งแรงเนาะตอนนี้
ค่ะ โอเคค่ะโอเค
ก็เช็คแล้วเรียบร้อย ไม่ช่วงนี้ดารา
ทำไมอ่ะ
ตรวจสุขภาพประจำปี
เขาไม่สบายบ่อยโอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ดีก็เป็นเนื้องงเนื้องอกอะไร
อ๋อ
หมายถึงคนอื่นอะนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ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 
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ เราอะขำไม่หยุดเลยนะ
ไม่แต่เราแข็งแรง
อ๋อใช่ใช่แข็งแรงแข็งแรงดีแต่หัวใจไม่ค่อยแข็งแรง
แล้วทำยังไงล่ะ ลุกออกจากเตียงสิ
เอาพี่เธอแก
มันต้องออกจากบ้านให้คนมาดามหัวใจหรือเปล่า
อืมอยากขอ how to การมีแฟนโดยไม่ต้องออกจากบ้าน
อ๋อ
ถามพี่แนนถามพี่แนนผู้จัดการ
พี่นั่นยังโสดอยู่เลย
โอ้
ขายแพ็คคู่แล้วหนึ่ง
ถึงว่า
คบกับพี่แนนเหรอ
ถ้าวันนี้ให้บอกสเปค
จ้ะ
บอกหน่อย
ที่เราอยากจะได้นะตอนนี้เลย
3 ข้อ
เปิดเลยเนี่ยอยู่จากบ้านอยู่บ้านเขา
เดี๋ยวช่วยกระจายข่าวให้
เริ่ม เอาให้พ้นมาริโอหน่อย
เอาสเปคจริงๆสเปคจริง
เอาละ 3ข้อ 3 ข้อ
จริง
แกน
อ่ะ
ที่จะเป็นไปได้หน่อย
รีบปิด
ว้าย
ได้แล้ว
หันไปสิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไปเลยเหรอ
โอเคค่ะ
มิติใหม่
นี่มีกระจก
แล้วโอเค
สัมภาษณ์เสร็จกี่โมง
เออ
ซ้ำๆอยู่อย่างนี้ได้เลยเหรอ
ได้
ได้เลย
อ่ะต่ออ่ะสามข้อสามข้ออ่ะ
จ้ะ
สามข้อให้มันพ้นมาริโอ
อ่ะหนึ่ง
สองสามประกาศสเปคเลย
หนึ่ง
รวย มีไหม
อุ้ยไม่
อ้าว
ใช่ใช่จริง ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเราหาเงินเองได้ ใช่อันนี้พูดจริงๆนะพูดจริง ๆ เพราะเรารู้สึกว่า
ไม่ต้องรวยออก
ใช่
อันหนึ่งไม่ต้องรวย
ใช่ไม่ต้องรวย เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยคบคนรวย จริงๆหรือคือเราก็อาจจะชอบคนที่เหมือนแบบบ้านๆด้วยกันอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ต้องรวยบ้านๆสอง
ใช่
สาม
มันเร็วเลยเหรอรวบเลยเหรอ
เอ่อ
ใช่ไหมแกชอบใช้คนละครึ่ง
คนละครึ่งพัด
ใส่เสื้อปุ๋ยได้ไหม
ที่แบบ
จ่ายสแกนอ่ะ
ไม่รู้จัก
เนี่ยออกจากบ้านบ้าง
ออกจากบ้านบ้าง
ข้อสามข้อสามข้อสามอ่ะ
ข้อสามก็
ต้องหล่อ
ไม่
เอ้า
ไม่ต้องหล่อด้วย
เรานี่ยังไง
ไม่หล่อไม่รู้
ก็เป็นผู้ชายอุ๊ยแต่จริงๆไม่ติดนะเรื่องเพศ
open open
open open ใช่ เพราะคนรอบตัวเราก็อย่างเงี้ยค่ะ ใช่นะคะใช่ เราก็ happy อยู่แล้ว
ชอบคนเอาใจไหมคะชอบคนเอาใจไหม
ใช่ เออ คนเอาใจไม่เท่าไหร่ แต่คนต้องเข้าใจเรา มากกว่าเข้าใจเราเพราะ อ๋อค่ะ
แกชอบคนตลกไหมพี่แกชอบคนตลกไหมพี่
ชอบนะชอบคนสนุกดีกว่าเออชอบ
นี่ไง
เราสนุกเลย
ไม่เป็นไร ไม่ขำไม่รู้
คือก็ชอบคนสนุกแบบอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ active ไปด้วยกันใช่ได้
ใกล้จบแล้วฝากนำเสนอหน่อยเราจะมีอะไรนำเสนอบ้างธุรกิจ
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะมีเพลงใหม่นะคะทำไมอ่ะ
อันนี้เรื่องน่าคุย
เลิกนานนะโอ้
นี่ในรอบหลายปีอยู่แต่
เพราะเธอจิตใจฉัน
ใช่สะกิด
สะกด สะกดใจไม่ใช่สะกิดใจจ้ะ
อะไรนะมันร้องว่ายังไงนะร้องยังไงร้องยังไงสะกดใจอ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกเออ
สงสัยเธอไม่ใช่คีย์นี้หนึ่งสอง
ดูดูดู
สงสัยเธอสะกดใจฉัน
เออ
ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ ILOVEYOU.
ฉบับเลย ต้นฉบับเลย
เพลงกระเทย
เพลงกระเทย
แต่กระเทยร้องสะกิดนะเมื่อกี้
เราอะ
เพลงใหม่เพลงใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้อ่ะค่ะเพลงใหม่ใช่ค่ะ เพลงใหม่
เป็นแนวไหนเป็นแนวไหนประมาณไหน
ไหน
เป็นเพลงที่แบบว่าเหมือนเป็นความแบบเป็นความขี้เล่นของเราด้วยใช่อันนี้คือทำกับค่ายมานะคะใช
อ๋ออุ้ยใค่รมีผู้ชายดี
ค่ะ collab กับค่ายมา
เออผู้ชายหล่อ
ใครผู้ชายหล่อ
เราคุยเรื่องเพลงกันก่อนเนาะโอเคคือเพลงก็ชื่อเพลงว่าจับหน่อยจะวูบ
โอ้
ว้ายพี่กี่หรือเปล่าพี่กี่จะ tie-in หรือเปล่าพี่กี่เราจะ tie-in นี่คือโปรโมทเพลง
วูบเลย วูบเลยเมื่อกี้
โปรโมทเพลง
จับหน่อย
ยังไงยังไง
พี่
เมื่อกี้ตั้งใจโปรโมท
แหมพี่แกก็สะกิดกันหน่อยจะได้
เดี๋ยวขอภาพกล้องวงจรปิดตรงนู้น
ยังไงที่มาที่ไปเอออ่ะ
อ่ะ
อ่านที่มาที่ไป
เล่าเล่า
เราข้ามเรื่องเมื่อกี้ไปนะคะ ใช่ก็คือเหมือนเอาความเหมือนความสนุกความขี้เล่นในตัวเราความแบบชอบแบบว่า แอลผู้ชายอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยเนี่ยเอามาใส่ในตัวเราก็จะเป็นแบบ จับหน่อยจะวูบจะวูบจับจับจับอะไรอย่างนั้นใช่ เดี๋ยวต้องรอดูกันจ้ะเดี๋ยวเพลงกำลังจะปล่อยวันที่25นี้แล้ว
เอาหรอทุกช่องทาง
ใช่ค่ะทางช่องทางของมาค่ะมาทีมใช่ทาง YouTube TikTok Facebook อะไรอย่างเงี้ยล่ะ
Queen กลับมาแล้ว Queen of Dance
แต่ครั้งนี้จะเป็นเต้นแบบเต้นอาจจะไม่ได้แบบรุนแรงมากจะเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบบท
จิ๊บ
บทแบบ
เออเป็นยั่วเป็นอะไร
เต้นยากไหมคะเพลงนี้เต้นยากไหม
ไม่ยาก
เอาเมื่อกี้
cover ได้ไหม
สามารถ cover ได้ไหม
cover ได้ไหม
ได้
เออลอง
ใช่
ยังไงลองสอนนิดนึง
แค่แบบ
เอาลอง
จับจับจับ
เออ
เป็นแบบจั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 บ เนยทำมาประมาณนั้น ใช่จ้ะ อะไรนะคะ
อ่า
เอาเงียบ
เรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงยังไม่จบเลยฉันยังพูดเพลงไม่จบ
นี่ไงติดเลย
เอายังไง
ชื่อเพลงจับหน่อยจะวูบนะคะใช่ก็ จริงๆก็พูด
ปล่อยแล้ว
เออใช่ปล่อยวันที่ 25 นี้นะคะฝากด้วยฝากมีท่าเต้นด้วย ฝากแบบว่าเต้นกันใน TikTok อะไรได้ใช่ติดตามด้วยเพราะว่าแกนก็มีส่วนร่วมในการคิดท่าเต้น ใดๆด้วยรอดู MV กันนะจ๊ะตั้งใจมากๆจ้ะ
พระเอก MV ใครมาริโอ
ไม่มีพระเอกอุ้ย ก็ยากเหมือนกันแต่ไม่มีพระเอก MV ค่ะอันนี้ใช่เป็นเราโซโล่เป็น dance อะไรไปใช่
กลับมาแล้ว
มีเต้นกับผ้ามงผ้าม่าน เออไม่ธรรมดา
ปีจำได้ไหมคะที่แบบ
comeback ในรอบกี่ปี20 10
จริงๆก็ comeback ในรอบ
มองกลางลูก
อ๋อโอเค comeback ในรอบ2 ปีมั้งคะ ใช่ก่อนหน้านี้ก็มีเพลงแต่ว่าเงียบไง เราไม่รู้จักกันไง ใช่
แก้มือแก้มือ
เออแก้มือแก้มือเลยเพลงนี้จับหน่อยจะวูบนะคะฝากด้วย
อ่ะเสร็จไหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า อย่าตัดเมื่อกี้ออกนะ
มันไม่เห็น
อ๋อเหรอไม่เห็นเหรอหน้าเราเสียดาย